สวัสดีครับผมแมงทัพภู Channel นะฮะตอนนี้เราก็มาถึงนะครับผมเนาะสวนสาธารณะบึงคำศรีนะ FC เนาะ เทศบาลตำบลศรีธาตุนะฮะเนาะ จังหวัดอุดรธานีนะครับผมนะฮะ แล้วก็มันจะมาดูนะครับอ๋อฝั่งตรงข้ามนะ FC เนาะ นะครับศาลพระปู่บึงคำศรีนะครับเนาะ นะครับตรงทางหน้าเข้าทางเข้าก็จะ เป็นศาลพระเจ้าปู่บึงคำศรีนะครับ ทางนั่งเล่นมีต้นเถาวัลย์ด้วยนะเยอะแยะเลยนะฮะเนาะ นะครับ เราไปดูข้างในกันเลยนะครับเนาะถ้าใครเข้ามาก็สามารถมาไหว้สักการะ ท่านได้นะครับผมนะฮะทางหน้าทางเข้าก็จะมี ช้างนะครับผม นี่นะฮะเนาะ เข้ามายังขนลุกเลยนะ FC นี่นะครับผมนะ นี่นะฮะ เป็นยังไงบ้างเนาะ กราบนมัสการฮะ กราบไหว้นะฮะ FC นี่นะฮะเนาะ เดินเข้าไปอีกก็จะมีโอ่งครับ หลายใบอยู่นะฮะเนาะ นะฮะนี่นะฮะ รอบนะครับ มีเต่าด้วยนะ FC นี่นะฮะ เข้ามาขนลุกฟู่เลยนะฮะ FC นี่นะครับผม ด้านข้างนะ FC โอเคนะครับเราก็ออกไป ทางบึงคำศรีอีกเลยนะฮะเนาะ ต้นดอกไม้นะครับดอกไม้เนาะ นี่นะครับเราไปทางนี้เลยเดินมาก็จะเห็น ที่นั่งเล่นนะครับผมเนาะ ที่ออกกำลังกายนะครับ ที่ออกกำลังกายนะครับผม นี่นะฮะ ก็ให้ทุกคนได้มาออกกำลังกายขยะก็มีสี่ถังนะฮะเนาะสี่สี นี่นะครับเนาะ ศาลา เทศบาลบึงคำศรีนะครับผมเนาะ เราไปดูข้างในกันเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นมุมสวยๆนะฮะ FC นี่นะฮะ ด้านนี้ก็ จะ เป็นสนามกีฬา เตะฟุตบอลฟุตซอลอะไรต่างๆนะฮะเนาะ นี่นะครับผม นี่ครับ ทางก็เดินตรงมาที่นี่สามารถนะครับมาไหว้สักการะท่านได้นะ FC นี่นะครับใครที่จะไปจะมานะครับ นี่สองเส้นทางนี้เลยนะฮะ FC เส้นทางนี้เลยนะครับนะ ก็ตรงมาที่นี่ก็ได้นะอีกเส้นทางหนึ่งนะฮะ FC นี่นะครับ นี่นะครับเนาะ อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ มุ่งตรงมาแล้วก็จะเจอบึงคำศรีทันทีเลยนะฮะ FC แล้วก็นะครับ มาได้สามทางนะทางนู้นนะครับนะกับทางนี้นะฮะแล้วก็ทางนี้นะฮะ FC สามทางนะครับก็จะเจอมาเจอศาลเจ้าปู่บึงคำศรีนะครับเนาะ ครับผม นี่ประมาณนี้เลย FC นะฮะสนใจมาเที่ยวมาสักการะพระปู่บึงคำศรีนะครับ เป็นสะพานนะฮะนะ นี่นะฮะสะพานนะครับเวลาไหลน้ำไหลมันก็จะ ลงไปเรื่อยๆนะฮะเนาะ เรามาดูด้านนี้นะครับผม ก็เห็นแล้วนะฮะเนาะ นี่นะฮะ ตรงนี้คือสนามฟุตซอลนะฮะเนาะ อากาศลมเย็นดีมากนะฮะ สนามฟุตซอลนะครับผม สนามฟุตซอลฟุตบอลนะฮะ นะครับผม นี่นะฮะ สวนสาธารณะบึงคำศรีเทศบาลตำบล ศรีธาตุนะครับผมนะ ร่มรื่นดีมากนะฮะ นี่นะฮะ ดูทางลงนะครับเนาะ ทางลงไป ลอยกระทงทำกิจกรรมทางน้ำนะครับทางนี้เลยนะฮะ นี่คือสถานวิ่งเล่นออกกำลังกายนะครับของบึงคำศรีนะฮะ FC ที่พักก็มีนะฮะ FC เป็นรีสอร์ทนะฮะเนาะ ใคร ที่มาเที่ยวก็นั่นแหละฮะ มาพักที่นี่ได้นะครับผมเนาะ นะครับนี่บึงคำศรี ก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายนะครับวิ่งรอบบึงคำศรีร่างกายแข็งแรงนะฮะสองฝั่งเลยนะฮะ FC นี่นะครับผม นี่นะฮะรีสอร์ทที่จะ มาพักนะครับสนใจมาพักได้นะฮะเนาะ ก็จะเป็น นะครับนี่นะฮะนะ ข้าวเหนียวส้มตำข้าวเหนียว2ปั้น ส้มตำปูปลาร้า1จานนะฮะพลังงานกิโลแคลอรี่250เท่ากับวิ่ง 3.5 กทมนะฮะนี่นะฮะป้ายที่นี่สีท่านะครับผมเนาะ ก็จะเดิน ให้ FC ดูไปเรื่อยๆนะ FC นะ นี่ฮะ รีสอร์ทนะครับนี่ ทางเข้ารีสอร์ทนะฮะ ก็จะ ประดับประดาด้วยต้นไม้นะครับโดยธรรมชาตินะครับ เนาะอันนี้เป็นคลองนะครับกลางแม่น้ำนะฮะ คลองกลางแม่น้ำ นะฮะ นะครับอันนี้ต้นแคนะฮะ FC นี่นะฮะ ต้นแคนะฮะ โอเคนะฮะเนี่ย ก็จะยาวไปโน่นนะครับคำศรีฮิสนะครับบ้านพักรายเดือนฮะ คำศรี ฮิตนะฮะนะก็จะไม่มี ใคร ไม่มีที่นอนก็มาที่นี่นะครับศรีฮิต บ้านพักรายเดือนนะฮะ นี่นะคลองใหญ่มากนะสิ จะให้ดูเลย คลองใหญ่มาก เห็นไหมนะฮะเนาะคลองใหญ่นะฮะกลางบึงคำศรีนะฮะแล้วก็เอาเป็นไซด้วยนะฮะ นู่นใส่นะฮะ ใส่นะฮะเนาะ นั่นใส่นะฮะ นะครับกังหันลมอยู่นี่นะฮะ กังหันลม นะฮะบึงคำศรีเขื่อนลำปาวนะครับเนาะ อยู่ศรีธาตุนะครับ นี่นะฮะเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม